ลูกสาวสุดที่รักคงไปฟ้องแล้วสินะคะ
ริน คุณพูดอะไรกับพี่เนตรไปบ้าง
ถ้ารินพูด คิดว่ารินจะบอกคุณจักรชัยไหมคะ
รินนี่ผมไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะ
รินล้อเล่นค่ะ รินรู้ค่ะว่าอะไรควรพูด อะไรควรเก็บ
คุณเป็นคนฉลาดนะริน แล้วคุณคงฉลาดพอที่จะไม่หักหลังผม แล้วคุณอยู่กับพี่เนตรเนี่ย
รินรู้ค่ะว่ารินเป็นคนฉลาด แล้วก็ฉลาดพอที่จะไม่ทนกับความไม่ยุติธรรมซ้ำๆ แต่ถ้ามีคนมากวนรินมากๆ รินอาจจะเผลอหลุดพูดเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ
ตกลงว่า พี่รินไม่ได้พูดอะไรกับป้าเนตรจริงๆใช่ไหมคะ ทำไมพี่รินเขาพูดกับลิตาเหมือนกับว่า
ถ้ารินมันพูดจริงมันก็คงไม่บอกเราหรอก เอาเป็นว่าถ้าแกไม่ได้พูดอย่างที่แกบอกจริงๆอะ พี่เนตรคงไม่รู้เรื่องหรอก
ลิตาไม่ได้พูดอะไรกับป้าเนตรจริงๆค่ะ วันนั้นลิตานั่งอยู่กับป้าเนตรได้แค่แป๊บเดียวคุณพ่อก็เข้ามาแล้วค่ะ
ฉันรู้ ถึงแกจะโง่เรื่องไอ้พักเนี่ย แต่แกก็คงไม่โง่จะบอกพี่เนตรทุกเรื่องหรอกใช่ไหม
ถึงคุณพ่อจะมองว่าระหว่างลิตากับพี่พักเป็นเรื่องโง่ แต่สำหรับลิตาก็คือความรักนะคะ
ความรักเหรอฮะ นี่แกดูละครมากเกินไปเปล่าลิตา แต่เลิกพูดจาน้ำเน่าแบบนี้ได้แล้วนะน่ารำคาญ แต่ความจริงแล้วแกกับไอ้พักสนิทกันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้พักเนี่ยมันรู้เรื่องฉันหลายอย่าง ยิ่งเป็นแบบนี้ มันก็ยิ่งต้องทำตามฉันมากขึ้น จะติดอยู่แค่เรื่องรินเท่านั้นแหละที่เป็นปัญหานะ